ดอกไม้สวยๆค่ะ ซื้อดอกไม้ไหมคะ ดอกไม้ไหมคะพี่ สวยค่ะ โอ๊ย
แกรู้ไหมว่ารถสปอร์ตของฉันเนี่ยราคาแพง แกจะมีปัญญาชดใช้หรอ
งั้นรีบจ่ายค่าเสียหายมา
ค่าเท่าไหร่คะ คุณบอกฉันมาเลยค่ะ
500,000
ดอกไม้ไหมคะ
ที่รักนั่นไง ลาบลอยมาแล้ว
ดอกไม้สวยๆค่ะ ซื้อดอกไม้ไหมคะ ดอกไม้ไหมคะพี่ สวยค่ะ โอ๊ย โอ๊ย
พี่เล็ก อีคนขายดอกไม้เนี้ยมันทำรถพี่เป็นรอยเบลเลอร์เลยอะ
นี่ไอ้บอด ทำไมมึงซุ่มซ่ามจังวะ เห็นไหม ทำรถกูเป็นรอยแล้วเนี่ย
ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ คือ ฉันซุ่มซ่ามเองค่ะ แล้ว รถคุณเสียหายมากไหมคะ ฉันจะชดใช้ให้ค่ะ
อีบอด แกรู้ไหมว่ารถสปอร์ตของฉันเนี่ยราคาแพง แกจะมีปัญญาชดใช้หรอ
ใช่ จะมีปัญญาชดใช้เหรอ งั้นรีบจ่ายค่าเสียหายมา เอามาสิ
ในเมื่อฉันเป็นคนทำรถคุณเสียหาย ฉันจะชดใช้เองค่ะ แต่ว่า ฉันมีเงินอยู่แค่นี้ค่ะ คุณ รับไปก่อนได้ไหมคะ แล้ว ส่วนที่เหลือ ฉันจะเอามาคืนให้คุณทุกวันเลยค่ะ
โหย
จ่ายมาแค่นี้เองเหรอ แกรู้ไหมว่าค่าเสียหายของรถฉันราคาเท่าไหร่ ห้า ห้า
ห้าเท่าไหร่คะ คุณบอกฉันมาเลยค่ะ ถ้า ฉันขายดอกไม้ได้แล้ว ฉันจะรีบเอาเงินมาคืนคุณทันทีเลย
500,000
นี่พวกคุณจะทำอะไร
พี่เล็กนั่นมันเจ้าของรถนี่เพนเร็ว
ผมเป็นเจ้าของรถเองครับ ไอ้พวกเมื่อกี้เขาเป็น18มงกุฎ ดอกไม้ของคุณสวยมากเลย งั้น ผมขอดอกไม้ของคุณแทนค่าเสียหายแล้วกัน
คุณคะ แต่ดอกไม้พวกนี้ มันหัก ตอนที่ฉันล้มเมื่อกี้แล้วอะค่ะ
ไม่เลยครับ ดอกไม้ดอกนี้ ยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ
แต่ฉันทำรถคุณเป็นรอย ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ รถผมไม่ได้เสียหายอะไรมาก คุณเอาดอกไม้ให้ผม แล้วเราหายกันนะ
จริงเหรอคะ ทำไมคุณใจดีจังเลย แต่เสียดายนะคะ ที่ฉันไม่มีโอกาส ได้เห็นหน้าคนใจดีแบบคุณ
ผมเชื่อว่า ต้องมีวันนั้นแน่นอน เพราะทุกความพยายาม ย่อมประสบความสำเร็จได้เสมอ
ขอบคุณคุณจริงๆนะคะ ที่ไม่เอาเรื่องฉัน นี่ดอกไม้ค่ะ ขอโทษนะคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะคุณ
บีม โอ๊ย
ขอโทษค่ะคุณ ฉันไปตีโดนคุณเหรอ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรครับ
เออ คุณคะ นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันได้ยินเสียงเหมือนคุณกำลังร้องไห้เลย คุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
ช่วยตัวเองก่อนเถอะ ตาก็มองไม่เห็น ยังจะมาช่วยผมอีก
คุณรู้ไหม ฉันก็ลำบากไม่น้อยเหมือนกันเลยนะ ฉันน่ะ ก็เคยคิด ว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกแล้ว ไปไหนมาไหน ก็มีแต่คนเรียกว่าไอ้บอด ไอ้บอด โดนคนอื่นเขารังแก แต่ฉันไม่เคยท้อเลยนะ เพราะฉันหวังว่า สักวันหนึ่ง ตาฉันต้องกลับมามองเห็นได้เป็นปกติ
นี่คุณเคยมองเห็นมาก่อนเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ฉันกำลังเก็บเงิน เพื่อจะเอาไปผ่าตัดตา เพราะฉันหวังว่า สักวันหนึ่ง ฉันจะกลับมาเห็นโลกที่สดใสอีกครั้ง งั้นฉันขอตัวไปขายดอกไม้ก่อนนะ
เดี๋ยวครับ คุณมานั่งคุยเป็นเพื่อนผมก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวผมเหมาดอกไม้คุณก็ได้ มานั่งก่อน คุณชื่ออะไรครับ ผมชื่อเติร์ดนะ
ฉันชื่อบีม หยุดร้องได้แล้วคุณ ไม่เป็นไรหรอกนะ คุณลองมองไปรอบๆสิ โลกนี้ มีสิ่งที่สวยงามรอให้คุณมองอยู่ตั้งมากมายเลยนะ
คุณจำผมได้ไหม คนที่นั่งร้องไห้ แล้วคุณเข้ามาปลอบใจผมเมื่อปีที่แล้วไง
ไอ้ขี้แงนั่นเหรอ เติร์ดใช่ไหม
ใช่ ผมตามหาคุณมาตลอดเลย
คุณ นี่คุณทำอะไรเนี่ย
ไม่มีคำว่าบังเอิญ ในเรื่องของความรัก